สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็อยู่เกม Conquerors Blade นะครับ ก็จะเป็นเกมแนวแบบว่าสงครามแม่ทัพ รบกันนะครับ ก็จะมีเหล่าขุนพลทหาร ของตัวเองต่างๆ อ่าอันนี้ผมจะพาไปเดินดูแม่ทัพต่างๆ แต่ละคนแม่ทัพแต่ละคนก็แต่งตัวอย่างเท่เลย ก็จะเป็นแนวแบบว่าแบบ ทหารแบบแต่งตัวดำๆดูดุๆนี้เขาก็จะมีม้าประจำตัวของเขา
Nope.
ครับอันนี้คือจุดรวมตัวนะครับ จุดแบบส่ง quest ก็จะมีแม่ทัพต่างๆมารวมกันที่นี่ รับ quest ก่อน โอเค เอาละ เริ่มเกมเลยดีกว่า ส่วนใหญ่เกมนี้คนจีนจะเล่นกันเยอะมาก อันนี้แม่ทัพแนวซามูไรเขาก็จะแต่งตัวเท่มาก
Wow.
ชวนเข้าตี้ได้นะครับชวนเข้าตี้ไปเล่นอ๋อเขากำลังแข่งขันอยู่โอเคเดี๋ยวผมกดเริ่มเกมเลย อ่า ฉากโปรไฟล์เกมก็จะเท่มาก อ่าเจอด่านทะเลทรายนะครับผมเป็นตั้งรับ แล้วก็รอเขาลุก ทีมหนึ่งก็จะมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าทีมหนึ่งก็จะมีสิบห้าคน โอเค เดี๋ยวจุดเกิดผมก่อนผมเล่นเกิดแนวหน้าแล้วกันตรงนี้เลย นี่ก็จะเป็นพลทหารของผมผมจะมีสักกองพลก็จะมีหน่วยแบบตั้งรับแล้วก็หน่วยปืนแล้วก็ทหารทะเลทรายของผมอันนี้แบบสายผมนี่สายแบบทะเลทราย แต่คนไทยส่วนน้อยคนไทยเจอน้อยมากแต่ก็อยากให้มาเล่นกันนะครับสนุกดีเกมเนี่ยแบบว่าวางแผนรบแบบเราเป็นแม่ทัพแล้วก็ดูแลลูกทัพเราต่างๆมันๆครับ โอเคอันนี้ผมเป็นฝ่ายตั้งรับ
Over here! An enemy siege tower is preparing to advance.
เป็นกองทหารของผม
An enemy siege tower is preparing.
จัดกองก่อนจัด กอง
Enemy battering ram is preparing to advance.
ก็จะมี เอฟหนึ่ง เอฟ สอง เอฟ สาม จัดกอง อันนี้จะเป็นแนวล้อมตัวผม คือกดดูข้างนอกนะครับกด Z ไปดูข้างนอกดูแบบว่าอันนี้คือจะเป็นฐานผมนะแดงๆก็คือข้างนอกเขาจะมาคอยตีผมอะ
The enemy siege tower is advancing.
ประมาณทางขวาสองตัวโอเค นี่ลงมา กด เอฟ สามก็คือมา
The enemy battering ram is advancing.
ล้อม กองทหารก็จะมาล้อมตัวผม
The enemy siege tower is advancing.
โอเค เดี๋ยวไปตั้งรับกันเลย ไปตั้งรับข้างบนดีกว่า
Form up! Formation! Quickly now!
มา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 
Units, assemble!
เอาทหารไปตรงนี้ก่อนแล้วทหารบาด เจ็บ
Form up!
ขึ้นไปยิงปืนใหญ่ก่อน ปืนใหญ่อยู่ไหนปืนใหญ่อยู่ไหนโอ้ปืนใหญ่โดนยิงไปละอันนี้โดนหายไปแล้วหนึ่ง ฝั่งตรงข้ามก็จะตีเมืองเราละ อ่าคนนี้จะวัดกับผม ผมโดนลุมนะตอนนี้ผมต้องถอยก่อน
The enemy battering ram has reached the gate.
ถอยก่อนโดนลุมโดนลุม กลับมาดิกยากันเกือบตายเลยเมื่อกี้
Our gate has been destroyed. The enemy siege tower has reached the wall.
เจ็บ เจ็บเลยเจ็บเลยทีเดียวเจ็บเลยทีเดียว มามานี่ก่อนมานี่ก่อน
The enemy siege tower has reached the wall.
เกือบ ตาย เกือบไม่รอดเกือบไม่รอด โอเค เดี๋ยวดิเลือดกันดิเลือดกัน ตั้งกองตั้งกองทั้งหมดจัดแถวอ่าเรียบร้อย จัดแถวละ เขาไม่กล้ามาตีผมหรอกผมมีกองทหารอยู่ จัดแถวจัดแถวสวย จัดแถวได้สวยงามมากเดี๋ยวรีเลือดให้เต็มก่อนนะครับ ป้องกันไว้ป้องกันไว้ โอเค ไปไปไปบุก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  มาเลยมาเลยมาเลย ครับ มามามาแม่ทัพคนนี้จะวัดกับผม เอาดิผมเล่นอ่ะผมงัดอ่ะผมงัดอ่ะผมงัดอ่ะ มามามาจะงัดก็มา จะงัดก็มาจะงัดก็มาจะงัดก็มาฟันฟันฟันของแม่ทัพจะถูกกว่าคนอื่นเลยนะ เราเป็นแบบหอกนะหน่วยหอกหน่วยหอก กองทหารผมคุ้มกันผมไว้แล้วตอนนี้สบายใจแล้ว โหโดนโถมโดนโถมเยอะมากเยอะมากถอยก่อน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  ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน โหไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวถอยก่อน ถอยมาถอยมาถอยมาเดี๋ยวกองทหารตายหมด อืมบาดเจ็บบาดเจ็บ เพิ่มเลือดก่อนนะครับ เราต้องดูแลกองทหารเราให้ดีอย่าให้ตายเยอะ โอเคปล่อยไปปล่อยไป จุด เอ ปล่อยไปก่อนโอ้โหดวงตายเต็มเลยอ๋อ อ๋อ
The enemy has captured.
ค่อยๆค่อยๆไล่เก็บค่อยๆไล่เก็บไปทีละตัว แต่ว่าค่อยๆเคลียร์ค่อยๆเคลียร์ ไปช่วยเพื่อนก่อนเพื่อนโดนเพื่อนโดน เอาเอาดิ หลุดมาหนึ่งก็เสร็จดิเรียบร้อยไปแล้วหนึ่ง ตัวนี้หลุดอีกหนึ่งตัวนี้หลุดอีกหนึ่ง
In the park.
แทงข้างหลังอืมหืมหนีไปทัน
Child's play.
คุณม้าหนีไปทัน
Ashes to ashes, dust
เต็มแล้วเต็มแล้วผมดูเลือดได้แล้วตอนนี้
Form up!
แม่ทัพคนนี้แหละเสร็จหนึ่งเสร็จอีกหนึ่ง
Ashes to
อุ้ยหน่วยธนูธนูหลุดธนูหลุดก็เสร็จ
before my might.
โหวิ่งไวมากธนูวิ่งไวมาก
Scatter before my might.
โอ้โหแจงปิดแจง ดู โดนวางล่างโดนวางล่างจะเอาเลือกเลือกกองเลือกกองทัพแล้วก็ เติมเลือดแป๊บเติมเลือดแป๊บ แต่งปิดเฉย เฮ้ยวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา มาตรงนี้มาตรงนี้กันมาตรงนี้กัน อืมเนี่ยตรงนี้ก็ก็จะจัดกองยิงธนูไป กองทัพผมให้มารวมตรงนี้ก่อนเหลือทั้งหมดเท่านี้เองนะ หน่วงในเกมนี้ ไปหมดแล้วเหลือแต่ฐานใหญ่แล้วทีนี้ ฐานเล็กโดนยึดหมดแล้ว กลับไปตั้งรับตรงนี้เลยทีนี้ เสียเร็วมากโอ้สิบสามนาทีต้องป้องกันให้ได้อะภายในสิบสามนาทีอะ
Get into position. Death summons you.
จะเสียง่ายๆไม่ได้นะเฮ้ยอย่าเพิ่งรีบจบ อืมไอตัวนี้ห้าวมากหรือว่าตัวนี้ถึกมากเลยนะ อยากฆ่ามานานแล้วตัวนี้ อืม เสร็จผมเสร็จผมผมเอากองทหารมาก่อนกองทหารผม เจ็บหนักมากตอนนี้
Before my might.
โอ้เพื่อนไปไหนกันหมดอ่ะจะเสียได้อย่างเงี้ย
使命を全うする。
โอ้อยู่นี่เหรอ
Scatter before my might.
เจอกองทะเลทรายผมสักหน่อยเอาแบบแข็งหน่อย
Your unit is retreating.
อ้าวเจอทหารที่ผมถนัดในแมตช์นี้
Scatter before my might.
หน่วยทางเรียบ ตั้งรับตรงนี้ผมตั้งรับตรงนี้ ลุยไปเลยลุยไปเลย
Child's play.
ฟันฟันฟัน ฟันให้หมดฟันให้หมดฟันให้หมด
命頂戴します。
その危機こと金を断つ。
Blood flows freely.
受けてみなさい。命を頂戴します。
Scatter before my might.
その危機受けてみなさい。
ตั้งปืนใหญ่สู้กัน
上に残念。
わらわをなめるな。命を頂戴します。危機こと金を断つ。受けてみなさい。その危機こと
一刀両断。
金を断つ。命を頂戴してみなさい。
ต้องต่อปืนใหญ่สู้กันแล้วนะครับ
わらわをなめるな。
ตรงนั้นแม่ทัพเขาเยอะยิงไปหนึ่งล่วงไปหนึ่ง
受けてみなさい。
金を立つ。
เก็บไปสองตัวแล้วนะผมอะ
ありません。
สวย
Scatter before my might!
ล่วงไปสอง แหมปืนกลผมตั้งรับไปอย่างดีเดี๋ยวไปเรียกกองทหารมาก่อนต้องเรียกหน่วยปืนมาละ
The enemy captured the point.
เรียกหน่วยปืนมาตั้งรับสักหน่อยเจอของจริง
了解。
สีทอง
行きます。
ได้อยู่ได้อยู่สู้ได้อยู่ตั้งรับเยอะๆตั้งรับเยอะๆยืนมุมดีๆยังไงก็สู้ได้
みんな集結
มุมนี้แล้วกัน
The blood flows freely!
มุมนี้เลย
Scatter before my might!
ก็ยิงไปเลยยิงให้ยับยิงให้ยับเอ้ยยิงให้ยับตัวนี้เขาจะมาฟันกองปืนผม
Scatter before my might!
หรือว่าเขามาไถ่กองปืนผมผมก็ต้องจัดการเขาเมื่อเขามาจัดการลูกน้องผมแล้ว
Scatter before my might!
อืมโดนผมโดนผม
A walk in the park!
การแม่ทัพคนนี้ให้ได้
受けてみなさい。命を頂戴します。
ผมไปทิ้งปืนใหญ่ก่อนปืนใหญ่ผมอยู่นี่เจอปืนใหญ่ผมแน่
その命を頂戴します。
อืมอืม
Ashes to ashes, dust to dust! Scatter before my might!
อื มเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะมันไม่ง่ายนะจ๊ะมันไม่ง่ายนะจ๊ะ
A walk in the park!
ปาระเบิดไปเลย
頂戴します。
ปุ้ม
Death summons you!
ตุ้ม
真っ向から迎え撃つ。
Scatter before my might!
สวยสวยยิงไปยิงไป
Scatter before my might!
ตั้งรับได้อยู่เก้า นาที
Together we stand!
霧も積もれば光ってくる。
อืมมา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 หนึ่งหนึ่งมาหนึ่งหนึ่งมาหนีไปไหนหนู
Get moving! Follow the commander!
มาดิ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 
A walk in the park!
มาดิซัดให้ล่วงซัดให้ล่วง
Together we stand!
ทับต่อไปป้องกันทับ
We captured a point.
การไปสามตัวโอ้โหเจ็บหนักเลยโอเคเรียกกองทัพมาเยอะๆเรียกกองทัพมาเยอะมาถ้าเข้ามาทีละตัวนี้ก็เสร็จสิครับเข้ามาทีละตัวนี้ก็เสร็จสิครับ
Child's play!
เฮ้ย เก็บสี่แล้วไล่เก็บให้หมด เก็บเสร็จสิครับเพิ่มเลือดแป๊บเพิ่มเลือดแป๊บอีกแปดนาที
A walk in the park.
เก็บไปสี่แล้วโอ้สามคนนี้เก็บไปคนละสิบสองเอ็ดแล้วถือว่าโหดโหดเอาเรื่อง Warm up warm up เหรอ โดนโอ้โหโดนอะไรวะน่ะ เฮ้ยร่วงเลยผมอะ
Child's play.
สวยชนะอยู่ชนะอยู่นั่นแหละ
A walk in the park.
แปดนาทีจะชนะแล้ว
Ashes to ashes, dust to dust.
เขากำลังรวบรวมกองพลอยู่ข้างนอกอยู่
Death summons you.
นั่นแหละตายไปทีละตัวห้ามาก็ตายทีละตัว
A walk in the park. Scatter before my might.
นั่นแหละเอาให้ร่วง
Scatter before my might.
ไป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 
A walk in the park. The blood flows freely.
เอ้าหลุด หลุดออกจากเกมเฉย กำลังเชื่อมต่อเชื่อมต่อมาก่อน รอสักครู่ ไปกลับไปเล่นที่เดิมนะครับหลุดออกจากเกมนิดหน่อย
Scatter before my might.
หกนาทีจะชนะละ
Scatter before my might.
亮亮我们的新玩意儿。
มามาเรียกกองทหารเรียกกองทหาร ไปลุย ห้าคนก็สู้
Scatter before my might. Child's play.
ช่วงประมาณนาทีท้ายเขาจะโถมคู่ต่อสู้มาแล้วเราต้องแบบตั้งรับให้ดีๆ ดูเชิงดูเชิงอยู่ข้างนอกเป็นไงเราโดนยิงโดนยิง ยิงให้ยับยิงให้ยับ
Ashes to ashes, dust to dust.
ห้าวมันก็เสร็จดีห้าวมันก็เสร็จดี
Death summons you.
ตายตายล่วงไป อีกหนึ่งล่วงไปอีกหนึ่ง
Scatter before my might.
ห้าวอย่างนี้ก็เสร็จสิครับ
Scatter before my might.
มาเข้ามา เข้ามาทีละตัวเลยอย่างเงี้ยชอบเข้ามาทีละตัว ฟัน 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 หืม หืม แม่ทัพเขาเก่งนะ แทง นั่นแหละ ชนะแล้วถอย ได้แล้วถอย เดี๋ยวเพิ่มเลือดก่อน
A walk in the park.
โอ้เขายิงปืนไฟมาเลยนะ กะเล่นแบบกองห่างผมเลยอะ
Child's play.
โอเคยังรอดอยู่ยังรอดอยู่
Ashes to ashes, dust to dust.
เขาตี แล้วเขาตีแล้ว ตีแล้วตอนหลังสิ
Death summons you.
อืม
Scatter before my might.
命を頂戴します。危機こそ金を断つ。
The blood
ตีได้ป้อมก็เสร็จสิครับ
freely.
みんな集結陣形で。
ตาย ตาย เอาให้ล่วง เอาให้ล่วง
Scatter before my might!
เดี๋ยวมันขึ้นไปปั่น อ่า เก็บกองปืน ยืนเหรอ อ๋อ เอาให้ล่วง เอาให้ล่วง <laughs> กันไว้ก่อน กันตรงนี้อ่อนแอที่สุด
The enemy captured the point.
Scatter before my might!
เดี๋ยวขึ้นไปเก็บข้างบนดีกว่า ข้างบนมันยิงนานละ หน่อย
Scatter before my might!
อืม ต้องโดน
A walk in the park!
ต้อง โดนต้องโดนเข้าหัวเน้นๆ เข้าหัวเน้นๆ มาดิ
Together we'll stand.
อืม ดูด ดูดเลือดแล้ว
Scatter before my might!
ดูดเลือดแล้ว สามนาทีจะชนะแล้วเว้ย เกมตั้งรับ
頂戴します。
พุ่งเข้ามาเหรอ พุ่งเข้ามาเหรอ จะมาเก็บกองปืนผม ไม่ง่ายหรอก ไม่ง่ายหรอก ป้อง ป้องกันอยู่ ป้องกันอยู่
Scatter before my might!
その危機こそ金を断つ。
ปืนใหญ่ปืนใหญ่
真っ向から迎え撃つ。
อืม เน้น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 
A walk in the park!
เพื่อนตั้งปืนใหญ่นี่ก็สวยสิครับ ตั้งป้อมปืนใหญ่แบบยิงเน้นๆเลยทีเนี้ย เข้ามาเลย
Child's play!
เข้ามาเลย ตั้งป้อมรออยู่ ตั้งป้อมรออยู่ อีกสองนาทีห้าสิบนะครับ จะชนะแล้ว
Scatter before my might!
เออ เกมตั้งรับ รอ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  ป้อมปืนใหญ่รอ
We captured a point.
ไม่ไหว เน้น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  โอ้โหโดนลุมนั่งสัก
Child's play.
เขาไปนัดกันนะเขาเข้ามาทีละตัวอย่างนี้เขาจะสู้ไหว อืม อืมอืมอืม โดนลุม ยับ
Scatter before my might! Scatter before my might!
เอาละเอาละเอาละเตรียมเข้ามาละ เตรียมเข้ามาละ
Scatter before my might!
อื
Scatter before my might!
มห้า พันเน้นเน้น
Scatter before my might!
กรอบปืนใหญ่ไว้ให้แน่น
Scatter before my might! Together we stand.
มามาหนึ่งนาทีครึ่ง
Together we stand.
เข้ามาเลยรออยู่รออยู่
The enemy captured the point.
อีกนาทีเดียวครับ เวลาที่เน้นเน้นห้าพันเอาให้ล่วงเอาให้ล่วง
A walk in the park! Ashes to ashes, dust to dust!
โอ้ไม่น่ารอด
The enemy captured the point.
โอ้โหยิงล่วงสิครับปืนใหญ่เน้นเน้น
A walk in the park!
ลุมฟันกันตั้งนานผมยิงปืนใหญ่นัดเดียวได้คิว
The blood flows freely!
ยี่สิบวิ อีกสิบหกวิ
Death summons you!
สองวิ ชนะแล้วเว้ย ยอด เป็นไงกันบ้างครับวันนี้ในการตั้งเกมรับชนะแล้วเรียบร้อย ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ